พลายแก้ววันนี้เจอกับทายาทนะเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
โอ้นี่ร้อยยี่สิบแปดแล้วนะซ้อมอยู่สองบุรีเหมือนเดิมกี่วันรอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
ชกมวยถึงร้อยไหมตอนนี้เราไงเราเข่าหรือฝีมือ
ไม่ถึง ฝีมือ
ฝีมือล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนหลงไป
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ด
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบแปดแล้วนะเป็นไงมาเมื่อเช้า
มาก็พอดีครับ
พอดีนะ เราเป็นมวยเข่าหรือมวยไง
ฝีมือ
ฝีมือนะอ่า น้ำหนักปล่อย
น้ำหนักปล่อยหกเอาหกสาม
ๆสูงครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเก้า
อ่ะฝากไว้กับเชียร์หน่อย
ฝาก นะครับเชียร์ด้วยครับเย็นเที่ยงนี้นี่ครับ
ขอโชคดีครับเออไป
ครับ
ทายาทนะ ไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่เพิ่งมาเก็บตัวอยู่ไทยบียิมครับ
แถวแถวระยอดเหรอ
ครับ
เราหายไปกี่ปีได้
เอ่อถ้าหายไปจากกรุงเทพก็ประมาณสามปีสี่ปีได้ครับ
เราไปต่างจังหวัดได้ชกอะไรบ้างไหม
ก็มีเคลื่อนไหวอยู่ครับ
เคลื่อนไหวอยู่นะ
ครับ
อ่ะซ้อมมาเบ็ดเสร็จทั้งหมดกี่วันรอบนี้
อ่าสี่อาทิตย์ได้ครับ
กับพลายแก้วไม่เคยเจอนะ
ไม่เคยเจอ
เราเป็นมวยสไตล์ไง
อ่าฝีมือครับ
ฝีมือนะสมัยก่อนนั้นชกเกินร้อยไหม
ออกเกินครับ
เกินนะล่าสุดที่จำได้ไหมชกใครวะ
ที่กรุงเทพอะครับ
เออ
นานาบินครับ
นาบี <laughs> เคยเจอยาวๆนะวันนี้เจอพลายแก้วเห็นไหมเขาสไตล์ยังไงอะไรยังไง
ก็ดูศึกษาเกมมาครับ
นะเราน้ำหนักปล่อยๆครับ
อ่าน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบหกสิบเอ็ดกิโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้อายุยี่สิบสามปีครับ
กลับมากรุงเทพกี่ไฟไฟแรกไหม
ครับเพิ่งไฟแรกครับ
ไฟแรกนะ ความมั่นใจอะไรมั่งหายไปนานนี่ยังไง
ก็มั่นใจเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะ
ครับ
คนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้เอาคู่สี่เอา
ก็ฝากแฟนคลับ ชาวคณะจังหวัดศรีสะเกษช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีน้องชายโอเคไป
ครับขอบคุณ